สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ วันนี้เราก็จะมาผัดสะตอหมูสามชั้นนะคะ ผัดยังไงให้สะตอเรายังกรอบยังเขียวสดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ มาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้น สะตอข้าว หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หอมแดง หอมแดงวันนี้ซอยเลยนะคะ จะได้โขลกง่ายนะคะ หอมแดงนี้เราใช้อยู่ ห้าสิบกรัม กระเทียม ยี่สิบกรัมนะคะ กระเทียมจีนนะคะ พริกแดงจินดา พริกแดงจินดา ห้าสิบกรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็หนึ่งช้อนพูนประมาณนี้ ก็ชั่งแล้วก็สามสิบกรัมนะคะ กะปิ กะปินี่จะไม่เค็มเท่าไหร่นะคะ ก็ กลางๆกำลังอร่อยนะคะ ไม่เค็มมาก ก็ใช้ประมาณนี้ หนึ่งช้อนพูนๆนะคะ ไปชั่งดูได้สี่สิบกรัมนะคะ จะใส่มากกว่านี้ น้อยกว่านี้ก็แล้วแต่กะปิแต่ละที่นะคะ ความเค็มจะแตกต่างกันนะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี้ก่อนนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ไว้ปรุงรสทีหลังนะคะ ถ้าความเค็มยังไม่ได้เราก็เพิ่มน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเราก็เพื่อความกรอบ เพื่อความกรอบของสะตอเรานะคะ เราก็จะนำสะตอไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ลวกไม่เกินสองนาทีนะคะ เพื่อจะได้สะตอที่เขียวเขียวสดนะ แล้วก็กรอบขึ้นนะคะ จะได้อร่อยขึ้นนะคะ สะตอที่เราใช้วันนี้เป็นสะตอข้าวนะคะ เขาจะไม่เหม็นเขียวเท่าสะตอดานนะคะ อ่า เราไปลวกสะตอกันเลยนะคะ เราจะลวกสะตอแค่ไม่เกินสองนาทีนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ สุกแล้วแล้วก็ เกือบสองนาทีนะคะ เราก็นำสะตอมาแช่น้ำเย็นเลยนะคะ แล้วก็จะนำมาแช่น้ำเย็นจัดไว้นะคะ ก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ตอนเราต้มนี้ก็น้ำเดือดๆแล้วก็ใส่ ใส่เกลือไปนะคะ ใส่เกลือแล้วก็สะตอต้มประมาณเกือบสองนาทีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกต้มก็ ไม่เป็นไรนะคะ นำไปผัดก็ได้นะคะ นำไปผัดก็ได้เลย แต่เราอยากให้สีสะตอเรามีสีเขียวสดแล้วก็มีความกรอบนะคะ ก็มาแช่น้ำเย็นจัดอีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็ มาโขลกพริกหอมและกระเทียมก่อนนะคะ เครื่องแกงที่เราจะมาผัดสะตอเรานะคะ ก็ใส่ พริกไป แล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ จะได้โขลกง่ายขึ้นนะ ปิดไว้หน่อยเดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา อ่ะสูตรเราจะจะไม่ใส่พริกละเอียดมากนะคะให้มีสีสันนะคะประมาณนี้ โขลกแค่แค่นี้พอ จะได้มีสีสันของพริกชัดเจนนะคะ แล้วก็ใส่หอม ใส่หอมที่เราเอ้ย จริงๆต้องใส่กระเทียมก่อนนะคะ อืมแต่เราหั่นไว้แล้วโขลกง่ายอยู่กระเทียม หอมนะคะโขลกไปเลย จริงๆหอมอะโขลกที่หลังเพราะเขามีน้ำนะคะแต่เราซอยแล้วโขลกง่ายอยู่ค่ะเพราะเราไม่ได้เน้นละเอียดเกินไป แล้วโขลกหยาบๆในสูตรของเรานะคะ ใส่ กะปินะคะ โขลกไป เราจะโขลกแค่หยาบๆประมาณนี้สูตรเราจะไม่ละเอียดมากนะคะ เราไปผัดกันเลยนะคะ กระทะตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะแค่นิดๆค่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะ ก็ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ ในการผัดเครื่องแกงเรานะคะ เครื่องแกงหอมแล้วก็ใส่หมูสามชั้นเลยนะคะ ไม่ผัด ใส่น้ำปลาไปสักหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนี้หนึ่งช้อนเลย น้ำปลายี่ห้อนี้ก็ไม่เค็มมากนะคะ ถ้ายี่ห้อไหนเค็มเราก็ลดปริมาณลงนะคะชิมตามเราชอบนะคะ อ่ะใส่น้ำล้างครกไปหน่อยนะคะ เนี่ยเคี่ยวให้ หมูเรานุ่ม เพื่อจะให้หมูเรานุ่มนะคะใส่น้ำไปหน่อย ตามด้วยน้ำตาลนะคะน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บตัดความเค็มนะคะ แล้วก็เปิดไฟแรงเลยนะคะระหว่างที่เราใส่หมูนะ อ่ะแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เคี่ยวจนน้ำเริ่มงวดนะคะ แล้วก็ เคี่ยวให้น้ำประมาณนี้เราก็ใส่เราก็ใส่สะตอที่เราลวกไว้นะคะ มะนาวไปนะคะ เสร็จแล้ว ผัดสะตอหมูสามชั้นเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ